สวีดัสสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะแม่หมอกุลปาลีเจ้าเก่าเจ้าเดิมตามหาของหายกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะมาตามหากำไลพระหลวงพ่อเอียดเลี่ยมทองหาไม่เจอค่ะ เขาถามว่ายังอยู่หรือว่าหาไม่เจอหรือมีคนหยิบไปภายในห้องค่ะที่บ้านอ่ะคุณหมอโคนันอย่างอีฉันนะคะ ก็มีอยู่เรื่องเดียวนะคะ ที่พวกคุณจะพึ่งพิงดิฉันค่ะดิฉันดูแม่นหลายเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องของหายนะจ๊ะพวกแกจริงๆไม่ค่อยอยากดูแล้วนะ แต่ด้วยอะไรเอ่ยก็นางก็โอนตังมาล็อกคิวเด้อจากนั้นค่ะดิฉันก็เปิดไพ่ตามไปนะคำตอบของดิฉันก็พบว่า ดูเปิดไพ่แล้วยังอยู่นะคะ อยู่ในมุมที่เป็นมุมเก็บเงิน เก็บของมีค่าค่ะกระปุกออมสิน หรือเซฟที่เราซ่อนเงินภายในห้อง ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่มีใครหยิบไปอยู่ตรงนั้นแหละลองไปหาดูนะอ่ะดิฉันก็หาให้นะคะจนเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาในวันถัดไปนะคะ น้องสาวก็ส่งรีวิวกลับมาแม่หมอคะต้องขอบคุณแม่หมอมากเลยค่ะเจอแล้วค่ะหายังไม่ถึง15 นาทีเลย ดีใจน้ำตาแตกเลยขอบคุณนะคะที่บอกว่าอยู่ตรงไหน เพื่อเป็นการบอกความชัดเจนในตำแหน่งค่ะเป็นยังไงคะกำไลหลวงพ่อเอียดค่ะนี่ค่ะซูมค่ะแม่นี่ไงอยู่ตรงตู้เซฟจริงๆด้วยแกอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะของหายตามหาได้แต่ดิฉันไม่ค่อยอยากรับหาแต่ถ้าผู้ชายหายแล้วนะคะอันนี้หนักเลยไม่รู้จะตามยังไงยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลของดูแลผู้ชายของตัวเองให้ดีนะคะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้สวีดัสสวัสดีแม่หมอกุลปาลีค่ะ